สวัสดีครับ ก็จะมาสอนหา skin ลุงพี พี่เกอร์ ก็ skin พี่ออย หา skin กันนะพอแล้วต้องมีแอปนี้ก็เข้าไป อยากมา skin ลุงพี กดเลยครับ ตอนนี้ นี่ อันนี้ครับ นี่ครับ ลุงพีครับ ก็คุณทำเสร็จแล้วให้คุณกดนี่มีเสื้อนอก skin อันนี้อะไรเนี่ย นี่ครับ skin ต่อไป skin พี่ออย เหมือนเดิมครับกดอันนี้ skin ต่อไป skin พี่เกอร์ นี่ครับ เหมือนเดิมครับกดอันนี้ โอเคครับ ก็ต้องขอลาค่ะสวัสดีค่ะ